Foot Clinic แท็กทีมพีทโรเตอร์ เปิดตัว Foot Clinic by TALON พระรามสองโฉมใหม่ ศูนย์สุขภาพเท้าครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย Foot Clinic by TALON ศูนย์สุขภาพเท้าครบวงจร ผู้เชี่ยวชาญด้านเท้าของประเทศไทย จัดงาน Walk Battle with TALON ภายใต้คอนเซปต์สุขภาพดีเริ่มต้นที่เท้า พร้อมเปิดตัว Foot Clinic by TALON พระรามสองโฉมใหม่ ศูนย์สุขภาพเท้าครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย ตั้งเป้าสู่การเป็นจุดหมายแรกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเท้า ด้วยการให้บริการตรวจวินิจฉัยและดูแลอย่างมืออาชีพ สามารถนัดตรวจผ่านวิดีโอคอลได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพร้อมเป็นศูนย์ความรู้ด้านสุขภาพเท้าที่เชื่อถือได้ของประเทศ โดยมีครอบครัวคนดังพีททองเจือและลูกชายโรเตอร์ทองเจือ แขกรับเชิญสุดพิเศษ มาร่วมตรวจเช็คสุขภาพเท้า และเยี่ยมชมศูนย์สุขภาพเท้าครบวงจร ณ Foot Clinic by TALON พระรามสอง
งานนี้นะครับจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณรู้จักว่าเรามีศูนย์สุขภาพเท้าขึ้นมาแล้วนะถ้าใครที่มีปัญหาเท้าไม่รู้ว่าจะไปหาแก้ปัญหาที่ไหนก็สามารถมาปรึกษาเราได้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีทั้ง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเท้าโดยตรงมีทั้งช่างที่มีประสบการณ์และก็มีการ ดูแลจนกระทั่งหายขาดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการซื้อแล้วก็ขายหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมีอะไรสามารถมาปรึกษาเราได้ตลอดเลยครับ
อันนี้ปรับโฉมใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นโฉมใหม่
อะไรยังไงบ้างให้
ก็ตรงนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนรู้ว่า เป็นจุดที่สามารถที่จะมาปรึกษาแล้วก็ดูมีมาตรฐานนะครับสามารถที่จะให้มาคำปรึกษาที่เราที่อื่นอาจจะไม่มีแบบนี้ ที่อื่นอาจจะเป็นโรงพยาบาลซึ่งสามารถที่จะตัดปรึกษาเรื่องของการดูแลสุขภาพเท้าได้แต่ไม่สามารถตัดรองเท้าไม่ตัดแผ่นรองไม่ได้แต่เราสามารถที่จะแก้ไขจนครบวงจรนะครับจนจบให้หายได้ครับ เริ่มต้นเลยนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาเท้านะครับสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปเท้าส่งเข้ามาให้ทางเราดูก่อนถ้าเคสที่มีปัญหามากๆเนี่ยเราก็จะให้คุณหมอดูว่าจำเป็นจะต้องเข้ามาหรือเปล่าและจะต้องจะต้อง ปรึกษาด้วยรักษาด้วยวิธีไหนนะครับแล้วก็จะประเมินให้ก่อนได้ด้วยว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับสามารถที่จะมาปรึกษาคุยกับเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
จริงๆแล้ว อยากอยากจะบอกว่า สุขภาพเท้าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เป็น คนจำนวนมากยังยังไม่ได้ให้ความสนใจ สุขภาพเท้ามากเท่าไหร่ อยากให้รณรงค์ทุกคนหันมาสนใจสุขภาพเท้า เพราะว่าถ้าเท้าเราไม่ดีไม่แข็งแรงหรือไม่สมบูรณ์เนี่ย มันมีผลกระทบระยะยาวมาถึง ส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนหันมาสนใจสุขภาพเท้า แล้วตอนนี้ที่ Foot Clinic เนี่ยเป็นศูนย์กลางที่เป็นเป็นศูนย์กลางที่สามารถให้คำปรึกษา
ครับ
ช่วยแก้ปัญหา แนะแนวทางแล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับสุขภาพเท้าของเราได้
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวพื้นรองเท้าที่สามารถตัด custom ให้เหมาะกับ เอ่อรูปแบบของเท้าเรา แล้วก็รองเท้าสำเร็จรูปที่ทำมาเพื่อสุขภาพ แล้วที่ผมเดินดูเนี่ยชอบมากๆคือ รูปร่างหน้าตารองเท้าเป็นแฟชั่นมากๆสำหรับคนที่ยังเป็นห่วงว่าใส่รองเท้าใส่ใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพแล้วมันอาจจะไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่ใส่
ใช่
ซึ่งตอนนี้โจทย์มันเปลี่ยนไปแล้วด้วยด้วยด้วยดีไซน์ใหม่ๆของของที่เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ทาง TALON ออกแบบใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ให้ตอบโจทย์ให้กับทุกคนที่หันมาสนใจสุขภาพเท้า แล้วก็โดยเฉพาะผมสองคนกับน้องเนี่ยเป็นนักกีฬา เพราะฉะนั้นสุขภาพเท้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วปกติอย่างที่เล่าให้ฟังคือน้องเป็น เป็นลูกค้าที่นี่มาก่อนด้วยเหมือนเหมือนเขาก็ เอ่อมีความเป็นห่วง แล้วก็ศึกษาสุขภาพเท้าของเขามาในระดับหนึ่งแล้วด้วย
ก็สำหรับผมอย่างคู่ที่ผมใส่นะครับก็รู้สึกที่จริง ก็อยากได้ไปใส่ที่บ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนใส่เราไม่ได้ใส่เลยแล้วก็เออเหมือนน้ำหนักเรา ช่วยทำให้มันยิ่งเข้ารูปเข้าไปกว่าเดิมครับก็รู้สึกว่า น่าสนใจมากครับ
ค่ะก็ในเรื่องของเท้าอะนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับเอ่อในเรื่องของการสังเกตในการดูแลเท้าสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือว่าอาจจะดูว่าเอ๊ะ อย่างบางท่านทำไมรองเท้าสึกตรงนี้บ่อยจังบางทีบางท่านอาจจะดูเอ๊ะรองเท้าเราอ่ะมันสึกไม่เท่ากันนะเราอาจจะดูจากเอ่อมันอาจจะเกิดปรากฏในเรื่องของแรงกดที่มันไม่ balance กันหรือว่าเอ๊ะอาจจะเดินเดินไปเริ่มมีอาการเจ็บๆตึงๆนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าปล่อยให้ปัญหามันลุกลามเนาะอย่างที่ฝนบอกก็อาจจะสามารถทักไลน์มาสอบถามพูดคุยกันก่อนปรึกษาปัญหาเบื้องต้นก่อนได้ถ้าอะไรที่มันเอ่อสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะดูแลให้นะคะตอนนี้นวัตกรรมที่มีเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของรองเท้านะคะแล้วก็ตัวเครื่องสแกนนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณพรศักดิ์บอกก็คือเราจะมีตัว ทรี ดี สแกน เพื่อดูโครงสร้างเท้าแล้วก็จะมีตัว Foot Pressure เพื่อดูแรงกดการยืนการเดินแล้วก็จะมีนวัตกรรมในเรื่องของรองเท้าในรูปแบบใหม่ที่สามารถ support เท้าได้ดีรวมถึงเราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ในการออกแบบเท้าที่ support ปัญหาเท้ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเท้าผิดรูปหรือว่าเท้าที่อาจจะเกิดจากการเสียทรงเนื่องจากโรครูมาตอยด์หรืออะไรก็แล้วแต่ทางเราก็มีช่างผู้ชำนาญชำนาญการคอยดูแลตรงนี้อยู่ค่ะ
มีนวัตกรรมถุงเท้า photocatalyst ที่อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นถุงเท้าของสำหรับดับกลิ่น คือถุงเท้ามันจะเคลือบด้วยสาร photocatalyst ตัวนี้เวลาโดนแสงไฟหรือว่าแสงนีออนเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในเท้าสำหรับคนที่มีปัญหากลิ่นเท้า หรือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่เหมาะมากครับซึ่งเรากำลังนำเข้ามา ตอนนี้มีอยู่แล้วมาโชว์ด้วยนะครับสามารถเอามาโชว์ได้
ว้าว Amazing มากเทคโนโลยีสุดยอดมาก
ใช่ครับมัน photocatalyst เขาเอามาใช้กับพวก construction อยู่แล้ว แต่นี่เอามาใช้กับ ถุงเท้าและรองเท้าแม้กระทั่งเสื้อผ้าต่อไปก็อาจจะเอามาใช้ได้ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานโดยการซักได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งในในการคงสารของ photocatalyst เนี่ยค่ะ
คือเราก็พยายามคัดสรรสินค้าที่เข้ามาตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเหลือปัญหาด้านสุขภาพโดยรวมไม่ใช่แค่รองเท้าอย่างเดียวครับ
ให้ฝากถึงผู้เข้ามาใช้บริการนะครับว่า จะต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ แล้วก็อย่างแรกเลยเรื่องใกล้ตัวที่สุดก็คือการเลือกรองเท้า
เบื้องต้นเบื้อง
เราจะต้องเลือกรองเท้าให้ถูกต้อง ไซส์จะต้องเหมาะสม หน้าจะต้องกว้างให้เพียงพอนะคะ รองเท้านิ่มไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี แต่ว่าควรจะต้องซับแรงเดินที่ดี อันนั้นต่างหากถึงจะตอบโจทย์ รองเท้าพื้นล่างที่บางเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปัญหารองช้ำ หรือว่าการเจ็บฝ่าเท้าได้ง่ายนะคะ ทีนี้เนี่ยสำคัญเลยคือเรื่องของการเลือกรองเท้าและการออกกำลังกายที่ฝ่าเท้า เพื่อทำให้เท้าเราอ่ะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันก็จะลดโอกาสการเกิดอาการเจ็บได้ค่ะค่ะ ทางเราจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่มีความประสงค์นะคะ อยากจะพบ podiatrist หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเท้าอะค่ะ ทางเราจะมีให้บริการทุกวันเสาร์นะคะ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น แต่ว่าเราจะทำการนัดหมายกันล่วงหน้าเพื่อล็อกคิวค่ะ แต่ว่าถ้าปัญหาสุขภาพเท้าเล็กน้อย สามารถแอดไลน์แล้วทักคุยสอบถามมาได้เบื้องต้นก่อนได้เลย
บางท่านอาจจะมีไปหาหมอตามโรงพยาบาลอื่นแล้วแล้วรู้ปัญหาของตัวเองแล้วว่าเราขาสั้นยาวหรือเรามีปัญหาอะไรต้องการจะมาพบช่างเพื่อตัดรองเท้าไม่จำเป็นต้องพบหมอก็สามารถมาในวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ ครับ